เมื่อเรามีบวบจากสวน มีเห็ด มีกะหล่ำปีในตู้เย็น วันนี้เราก็จะพามาทำเมนูอร่อยๆ กินหน้าหนาวกันนะคะทุกคน และเมนูวันนี้ก็คือแกงป่าใส่ไก่ค่ะ แล้วก็ผักรวมในตู้เย็นนั่นเอง เดี๋ยวมาลองทำตามกันดูนะคะ ว่ามันจะอร่อยไหม ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราก็จะนำกะหล่ำมาหั่นก่อนนะคะ ชิ้นไม่ต้องเล็กมากนะ เพราะว่าเวลาที่เราเอาไปต้มเนี่ย มันจะหดเหลือชิ้นไม่ใหญ่นะทุกคน ผ่าครึ่งไปเลย ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลยนะทุกคน ต่อไปเราก็จะหั่นเห็ดนะคะ อันนี้คือเห็ดชิเมจิขาวนะคะ ก็จะแบบกรุบๆนะ ตัดขาเห็ดออกไปเลยจ้า ได้แล้ว ส่วนนี้คือเห็ดโอรินจิค่ะทุกคน เราก็เอามาผ่าครึ่งเลย แบบนี้ แล้วก็หั่นเป็นคำๆ ไม่ต้องเล็กมากนะ ประมาณนี้ เพราะว่าเวลาต้มน้องเขาก็จะหดเหมือนกันค่ะทุกคน ทำไมถึงชอบกินเห็ดใช่ไหม เห็ดมันอร่อยอะ แต่ว่ากินบ่อยก็ไม่ดี มันย่อยยาก ต่อไปก็จะมาหั่นมะเขือค่ะทุกคน มะเขือเอาไปใช้แล้ว ในตู้เหลือแค่สามลูก เป็นการมิกผักในตู้เย็นค่ะทุกคนค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ ไม่ได้มีอะไรพิธีรีตองอย่างที่บอก ในตู้เย็นมีอะไรเราก็เอาอันนั้นละค่ะมาทำ มะเขือเราก็จะผ่าได้สี่ชิ้นนะคะ หนึ่งลูกได้สี่ชิ้น ส่วนอันนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าบวบเนาะ อันนี้ก็คือบวบในสวน เราก็เอามามิกซ์ใส่กันเลยค่ะ แต่ว่าบวบตัวนี้เราจะใช้วิธีการขูดนะ เราจะไม่ได้ปอก เราจะใช้วิธีการขูดผิวน้องเขาออก มันจะทำให้กินง่ายขึ้น แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันแข็ง เวลาที่ขูดผิวออกแบบนี้นะ เวลาที่เรานำไปแกง ไม่ว่าจะเป็นแกงเปิดหรือว่าแกงป่า หรือว่าเป็นแกงอ่อมทุกคน มันจะทำให้เรากินง่ายขึ้น ผิวมันจะนิ่มขึ้น นี่ได้แล้ว เดี๋ยวไปล้าง เสร็จแล้วค่ะ เรานำบวบไปขูดผิวออกเรียบร้อยแล้ว ทุกคนเห็นไหม เนี่ยจะทำให้เรากินบวบได้แบบง่ายๆ แล้วก็อร่อยด้วย แล้วก็ไม่รู้สึกว่าสาก ตัวนี้ผิวเขาจะนิ่ม เราก็จะเอาน้องเขามาหั่นนะคะส่วนพริกนะคะ เราก็จะหั่นแบบเฉลียงเฉลียงแบบนี้นะ ใส่สี่เม็ด ใครชอบเผ็ดแซ่บซี้ดก็จัดไปได้เลยนะคะ หลายเม็ดก็ได้เนาะ แต่อันนี้ก็คือให้คุณแม่กินด้วยได้นะคะ เผ็ดมากไม่ได้ค่ะ และนี่ก็คือวัตถุดิบที่เราจะนำไปทำแกงป่านะทุกคน อันนี้ก็คือเห็ดนะคะ เห็ดรวมเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นมะเขือนะคะ มะเขือเปราะนะ มีน้อยใส่น้อย อันนี้ก็คือกะหล่ำปลีนะคะ แล้วก็ตัวนี้คือนะ เนื้อไก่นะ แล้วก็อันนี้ก็คือพริกหั่นนะคะ หั่นเฉลียง แล้วก็ตัวนี้ใบยี่หร่าค่ะทุกคน ใครไม่มีใบยี่หร่าไม่ต้องซีเรียสนะ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใส่เป็นตัวใบโหระพาก็ได้นะ และที่ขาดไม่ได้นะทุกคนก็คือพริกแกงป่านะ นี่ซื้อแบบสำเร็จมาเลยนะ จะซื้อที่ตลาดก็ได้หรือว่าซื้อเป็นแบบถุงนะ ในสะดวกซื้อ เราก็จะใช้ประมาณนี้ นี่มันใกล้จะหมดแล้ว ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะทุกคน หนึ่งช้อนโต๊ะได้พอดีเลย นี่นะคะ เขาก็จะได้กลิ่นหอมของพริกแกงทุกคน นี่ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วทุกคนก็เอาพริกแกงป่ามาใส่ได้เลยจ้า แล้วเราก็ใส่เกลือชมพูเล็กน้อยนะทุกคนนะ เพื่อให้เกิดความกลมกล่อม แล้วเราก็ใส่รสดี หนึ่งช้อนชา แล้วก็เติมน้ำปลานะคะ สักสองช้อนโต๊ะตัวเอง ถ้าใครไม่นัวก็เติมเอาเลยจ้า เครื่องปรุงมีประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาเนื้อไก่ลงมาใส่ได้เลยค่ะ พอน้ำเริ่มเดือด เนื้อไก่เริ่มตึงๆ เราก็ใส่มะเขือลงไปเลยนะคะ ซึ่งมะเขือมันเป็นอะไรที่สุกยากมาก เราก็จะใส่ลงไปก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ใส่เห็ดตามลงไปได้เลยค่ะ และก็ตามด้วยบวบได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็รอให้ทุกอย่างสุกนะคะทุกคน กะหล่ำสุกง่ายนะคะ เดี๋ยวกะหล่ำเดี๋ยวเราค่อยเอามาลงทีหลัง สีสันเริ่มน่ากินแล้วใช่ไหมคะ เนี่ยเห็นไหม คือผักในตู้เย็นเอามาเอาอะไรมาใส่ก็ได้นะทุกคนนะ จะคล้ายๆแกงอ่อมนะ แต่จะบอกว่าตัวนี้คือแกงป่าแล้วคือจะบอกว่ามันแซ่บมาก แลไปแลมาก็เหมือนต้มยำเหมือนกันนะทุกคน แล้วเราก็นำกะหล่ำลงไปได้เลยค่ะ กะหล่ำสุกง่ายค่ะทุกคน เห็นไหมคะ แป๊บเดียวกะหล่ำสุกแล้วทุกคน ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่พริกค่ะทุกคน ซึ่งพริกเราไม่ต้องใช้เวลาในการต้มนานนะ ใส่ให้เป็นสีสันให้มันดูน่ากิน แล้วก็ใส่ใบยี่หร่าตามลงไปได้เลยค่ะ นี่กลิ่นหอมฉุย ข้าวเหนียวพร้อมข้าวสวยพร้อมค่ะ ตักรอได้เลยค่ะทุกคนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงป่ามาพร้อมเสิร์ฟกันแล้วค่ะทุกคน ตักใส่ชามได้เลย กลิ่นคือหอมมากค่ะตอนนี้ ใครมีข้าวเหนียว เตรียมข้าวเหนียวได้เลยค่ะ ใครมีข้าวสวย ตักข้าวสวยไว้รอเลยจ้า แกงป่าไก่ใส่ผักรวมค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ พร้อมแล้วไปกินกันได้เลยค่ะ